ท่านจะไม่ปรบมือหน่อยเหรอพญามังกรขึ้นมาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วขึ้นมาแล้วนี่นี่มองนาจาแล้วมองนาจาแล้วเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกัน ไม่ว่าไฟหรือน้ำพุเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน พี่พนักงานบนเสานะจับแน่นๆด้วยนะ จับแน่นๆครับค่อยๆไปก็ไม่รีบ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 ค่อยๆไปครับค่อยๆไปเราไม่รีบ เอาละครับใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ นาจาเนี่ยมองแล้วมองแล้วมองแล้วนาจาเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกเดี๋ยวไอ้ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงพี่ขึ้นไปหลวมๆสิพี่ขายขึ้นไปหลวมๆหลวมๆอย่าฟิตฟิตฟิตแล้วขึ้นไม่ได้
ไอ้เหี้ยเจเนี่ยขึ้นได้แอคที่หายเลย
ครับผมครับผม เอาละครับขึ้น
ฮะ เออ
สุดยอดเท่ากันยังเท่ากันหรือยังเท่ากันหรือยังอ้าวแล้วครับอยู่บนหลักสุดท้ายแล้วนะครับมังกร คณะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่สะพานดำหรือว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่เล้งบ่วยเอี้ยครับผม เฮียวัดบอกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกให้หลวมๆหน่อยอย่าฟิตมาก ให้คลายตัวหลวมๆหน่อยอย่าฟิตมาก มองหน้าแล้วมองหน้าแล้วไอ้นาจาเห็นไหมพญามังกรมองหน้าเองแล้ว <laughs> โดนโดนโดนเดี๋ยวเองโดนนี่ก็มองหน้าแล้ว นี่เอาแล้วนั่น ครับเดี๋ยวนะครับ โอ้ถ้ารวมแล้ว5ชั้นเนี่ยถ้าหมดแล้วเนี่ยรวมแล้ว5ชั้น1 2 3 4 5 5ชั้นพอดี นะครับสวยมากครับ แน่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 ไม่กลัวไม่กลัวนั่นไม่กลัว ไม่กลัวลองของลองของเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปเฮ้ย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 ไอ้น้องไอ้น้องไม่กลัวระวังระวังระวังไปโดนเขาระวัง ระวังไปแย่เขาเดี๋ยวเขาพ่นไฟมานะเดี๋ยวระวังระวังระวัง โอ้ยนี่ครับส่วนไม้โยกก็นำทีมโดยพี่ใหญ่นะพี่ใหญ่เราเองพี่ใหญ่เราชุดเหลืองๆนี่ครับที่อยู่ด้านล่างนี่ว่านำทีมมาเลยครับนำทีมโยกให้หนาจานะโยกไปแล้วโยกไปแล้วระวังระวัง เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยนาจานาจาเป็นไงซ้ายระวังครับระวังหลบด้วยหลบด้วยเอาขวาไประวังระวังระวัง เอาไปยัง1 2ไปโอ้โห เอานาจาว่าไงเฮ้ยนาจาระวังนะถ้าพี่เขาเอาจริงกันนะนี่ไฟมาแล้วไฟมาแล้วนั่นไงนั่นไงไฟมาแล้วไฟมาแล้วระวังให้ระวังโดนหน้าระวังโดนหน้า ระวังโดนหน้าระวังโดนหน้านะ นั่น โยกไว้อุ้ยโอ้โหโดนไฟเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมยิงไฟแล้วยิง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 ระวังโดนหน้าระวังโดนหน้า โอ้ย ระวังโดนหน้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสู้ไหมสู้ต่อไหมสู้ต่อสู้โอ้ยไฟจะแตกไฟแตกอีกไฟแตกอีกระวังครับระวังครับ ระวังนะครับระวังนะครับ นาจาเอ้ย น่าสงสารเองเหลือเกิน ทั้งควันทั้งไฟเลยเอาสู้กับมังกรอีก เอาลงแล้ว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 ลงอีกไหมว่าไงว่าไงซ้ายนี่ครับเขาเรียกว่าไม้ปืนกลนะเอาขวา เอาไม้ปืนกลว่าไงระวังระวังระวังจับแน่นๆจับแน่นๆขึ้นไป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 จับแน่นๆไว้สู้อีกไหมสู้อีกไหม สู้โอ้โหอาจารย์ไม่กลัวเนาะ จะแนะนำท่านผู้ชมหน่อยหนึ่งว่า ถ้าถ่ายแบบนี้นะขอเป็นถ่ายเป็นวิดีโอจะดีกว่าอย่าถ่ายเป็นรูปถ่ายเป็นวิดีโอเลยให้เป็นเดินเรื่องเลยมันจะสวยกว่า นะครับถ้าใครมีกล้องแบบเป็นวิดีโอนะถ่ายเป็นวิดีโอเลย เอาครับค้ำไว้แล้วค้ำไว้แล้วสู้อีกไหมสู้อีกไหมระวัง ระวัง ครับ พูดดอกที่สองมาแล้วระวังนะ เฮ้ยนี่สู้เฮ้ยระวังระวังระวังโอ้โหยิงพลุเลยครับ ไฟและพลุนะครับ ของเฮียวัดและเฮียศักดิ์นะครับ โอ้โหยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลยระวังระวังพลุระวังพลุแล้วยิงใหญ่สู้เข้าไประวัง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 ด้วยระวังระวังระวัง ระวังครับระวังครับ ท่านผู้ชมระวังนะระวังไฟกระเด็นโดนนะระวังไฟกระเด็นโดนโอ้โหสวยงามมากครับ ท่านใครมีกล้อง ท่านที่มีกล้องถ่ายไว้เลยถ่ายไว้เลยท่านที่มีกล้องถ่ายไว้เลย ครับ ระวังนะ ระวังสะเก็ดไฟโดนเสื้อผ้าระวังสะเก็ดไฟโดนเสื้อผ้าระวังด้วยระวังด้วย โอ้โห อลังการครับอลังการอลังการงานสร้าง นาจาว่ายังไงนาจาว่ายังไงนาจาสู้อีกไหมนาจาสู้อีกไหม อุ้ยแสงสีครับเต็มเต็มวันนี้ชุดใหญ่ครับมาครับตีเข้าไปตี แล้ว ระวังนะระวังนะ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมระวังด้วยนะระวังพุ่งกระเด็นใส่เสื้อผ้าระวังตัวด้วยนะ ใส่เสื้อผ้าเป็นตัวเลยนะ โอ้โหโยนข้างล่างนี่ใหญ่เลยครับ
อ้าว จะเล่นหรือจะเลิกวะเนี่ย
นี่ หวดเข้าไปแล้วหวดเข้าไปแล้ว
อะไร
อาจารย์หวดเข้าไปหวดเข้าไปหวด ลงแล้วลงไหมลงไหมลงลงระวังด้วยรับด้วย ครับผมอ้าวนาจาไหวไหม